สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้วครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางเจ้าของข้อมูลที่แบ่งปันมาด้วย คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับหนึ่งตุลาคม ก็เราไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เจ้านี้วิเชียรฝากมาแนวทางสิบล่าง ฝากมาเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าศูนย์สองสามสี่ห้า แปดตัว ต่อไปเจ้านี้ดับ ดับบนหลักหน่วย ฝากมาดับสาม ฝากมาดับสามตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ดับสี่แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับสามต่อมาครับใบนี้ก็เป็นแนวทางชุดบนชุดล่างหกเจ็ดเจ็ดหกและก็เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหกเก้าเก้าหกก็ฝากมาชุดสองตัวบนล่าง ต่อไปเจ้านี้ฝากมาหลายดาบนะ ดาบหลักร้อย ดาบเก้า ดับทุลักบน ดับห้า ดับล่าง ดับสี่ เจ้านี้ก็ฝากมาสามดับนะ สามดับ มาต่อกันเจ้านี้ สายลมเหนือ เด่นบนทุลัก ห้าหก แปดห้าหกแปด ฝากมา สามตัวเป็นแนวทาง อดีตที่แล้วศูนย์หนึ่งสอง ดับล่างกุ้งนะท่าน กุ้งก็ฝากมาดับห้า ดับห้าตัวเดียว ยังไงก็ขอขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ชนพล ดับบน ดับล่างนะ อดีตที่แล้วก็ดับพัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาดับบนสอง ดับล่างหก ดับบนสองดับล่างหกอดีตที่แล้วก็ดับบนสามดับล่างแปด ต่อไปเจ้านี้น้าอ้วน ชุดเน้น หนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์แปด ศูนย์เก้า ศูนย์แปดหนึ่งศูนย์ ฝากมาห้าชุดเป็นแนวทาง ต่อไปเจ้านี้เกษม เด่นสอนอบนนะ สองสามสี่ห้า สองสามสี่ห้า ฝากมาสี่ตัวแนวทางสิบหน่วยบน ต่อไปเจ้านี้เลย รีเจ้ารีก็ฝากมาแปดหนึ่งห้า แปดหนึ่งหก คู่หนึ่งห้าหนึ่งหก แปดห้าแปดหก ฝากมารวมหกชุด มาต่อการเจ้านี้เลย ดับสิบล่างนะดับสิบล่าง ฝากมาดับสี่ดับสี่ ดับตัวเดียวสี่ดับสี่ตัวเดียว ก็ขอบคุณอย่างมาก สำหรับแนวทาง ที่แบ่งปัน ต่อไปเจ้านี้ สิงห์คะนองนาเด่นบนสี่ตัว อดีตที่แล้วแปดเก้าศูนย์หนึ่งก็พันสองตัว แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาหกเจ็ด แปดเก้า เจ้านี้แสงเดือน แนวทางสิบหน่วย ฝากมาสี่ตัว ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งหกเจ็ด ฝากมาแนวทางสิบหน่วยบน ก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปเจ้านี้อเพชร ฝากมาล่าง ห้าแปดหนึ่งสาม ดึงห้าแปด ฝากมาสี่ตัวดึงสองตัว ก็ขอบคุณอย่างมากเช่นกัน ต่อไปเจ้านี้ ผีเสื้อเทวดา ดับสิบล่างนะ ฝากมาดับแปดตัวเดียวดับแปดหนึ่งตัว ดับสิบล่าง ถ้าผู้ชมท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยครับนะ ขอบคุณมากต่อไปเจ้านี้ผีเสื้อเทวดา แนวทางสิบบนห้าตัว ฝากมาสามสี่ห้าแปดเก้า สามสี่ห้าแปดเก้านะ ฝากมาห้าตัวเป็นแนวทาง มาต่อกันใบนี้ครับ แพนแพน ฝากมา เด่นสามตารางศูนย์หนึ่งสองสาม ฝากมาคู่หนึ่งศูนย์สามศูนย์ สามหนึ่งสามสองชุดศูนย์หนึ่งสามสองสามหนึ่ง ก็ขอบคุณมากไปต่อกันเลยเจ้านี้ เอตทัคคะ ฝากมา บนล่าง สองหกสาม สองแปดหก หกสามแปดหก ฝากมาล่างแปดสอง ก็ขอบคุณอย่างมากเลยเด่นบนสองสามหกแปด ขอบคุณอย่างมากสำหรับข้อมูล
ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน ทุกแนวทาง ทุกข้อมูลก็ฝากมาเป็นแนวทางเท่านั้นนะท่าน เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว ก็ขอบคุณ ท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมินมาประจำด้วยนะท่าน ก็อย่าลืมนะท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกำลังใจให้ด้วยนะท่าน เอ็กมินจะได้ลองหลายๆคลิป เป็นแนวทางฝากมา เป็นแนวทางด้วยครับนะก็ขอบคุณมากเลยเราไปชมต่อ แนวทางใหม่คลิปใหม่กันเลย